Chegou a hora, solta o som.
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MgkingCh นะครับ ก็จะมานะครับมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า วิธีทำให้มันเป็นมุมมองแบบนี้ต้องทำอย่างไงล่ะครับ แบบประมาณนี้ เนาะ วิธีการทำง่ายแสนง่ายเลยนะครับ ก็ ให้ทุกคน ไปเล่นเดี๋ยวพาไปก่อน นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาที่ดึกแล้วก็เลยเสียงแหบแล้วก็ดูเออๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ
สู้อย่างมีสไตล์
ทุกคนครับ ว่า ให้ไป ให้ไปตายแล้วกันเนาะไม่ให้คลิปมันยืดยาวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ สมมติเวลาเราเล่นแล้วเราทำนู่นทำนี่แล้วได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ ต้องทดสอบให้ดู เจอถึงแดงยิงไปเลยครับอย่าไปสนใจเจอถึงแดงยิงเลยตูม จะให้ดูนะครับ นี่อย่าเพิ่งกดออกนะครับถ้าใครจะทำนะ ตอนกดออกมันจะมีตรงนี้นะครับ นี่เป็นรูปกล้องหรือ ให้ทุกคนกดไปหนึ่งทีนี่มันจะขึ้นว่าบันทึกสำเร็จ ทุกคนกดออกได้เลย นี่ครับถ้าเกิดกดออกมาที่การบันทึก อยู่ในทีมมันจะไม่ขึ้นนะครับนี่ถ้าเกิดอยู่ในทีม อย่างนี้นะครับเห็นไหมมันไม่มีทำบันทึกต้องออกกดออกมาปุ๊บการบันทึกตรงนี้ นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย เวลา สี่ทุ่ม 44นะครับอันนี้45เนาะ ก็กดเริ่มไปปุ๊บ นี่ครับ นี่มันก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะเร่งสปีดก็กดบวกตรงนี้นี่บวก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 ไปเรื่อยๆครับ อุ้ยบั๊กแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครจะลบ ก็กดรูปถังขยะไปได้เลยนะครับ ลบไปเลย ลบไปเลย นี่ เท่านี้เองนะครับทุกคน ใครจะเซฟก็เซฟไว้นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.